สวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการพี่คุงเกม Channel นะ วันนี้จะมาตะลุยเซิร์ฟ Mc-sg นะฮะ ซึ่งไม่ได้มาโปรโมทนะ ก็เห็นว่าเซิร์ฟสนุกดีนะฮะ เพราะว่ากูโหดนะถุย โอเค เอาตรงๆวันนี้ก็มานั่งเล่นนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมาก คือเซิร์ฟนี้เป็นแนว MMO เนาะ ผมจะพาทัวร์ spawn ก่อน แล้วก็รายละเอียดอย่างอื่นก็จะมาแยกกันอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะทำเป็นนี่พี่จะได้มีคลิปลงไม่ใช่อะไรหรอกนะ power level มึงเยอะเนาะ power ตรงนี้อ่ะ เริ่มจากตรงนี้อ่ะ เมื่อกี้ spawn เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นprivate world ซึ่งกูไม่ไปเพราะกูโดนอีเดน ซึ่งผมไม่ไปเพราะผมโดนอีเดนคุงใช้ skill ตบตายเจอ จนตอนนี้ท่านอีเดนเขากลายเป็นอาจารย์ผมเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่หรอกเขาพาผมเวลดาบ ตรงนี้ก็อะไรอ่ะ เขาเรียกเอา market อ่ะว่า market นะ ผมก็ไปซื้อเนี่ย ของพวกนี้จากเขา จากที่ market อะ market สิ ส่วนตรงนี้เลย ส่วน เดี๋ยวละ <coughs> โซนนี้ดีกว่า โซนนี้จะเป็นโซนเอา point เนี่ย อ่ะ ทับ ONTIME เอาแต้ม on time ของเรานั่นแหละ มาแลกผมมี 46 แต่ผมก็สามารถแลกพวกนี้ได้ แต่คือผมจะเก็บนี่ครับ ผมจะเก็บไว้แลกนี่ครับ สปอง ซึ่งสปองเราเอาไปแลกเวล ไหนวะ อ๋อ ตรงไหนวะ ไม่วะ เลอโคกเลยกู อ๋อ ตรงนี้ได้นะ นี่ลงรัดหน่อย นี่ฮะ นี่ก็หนึ่งสปองอะผมเล่นสายดาบเนาะ 1,500เวลแรกเรื่อยๆได้ ถ้าเกิดได้ยินเสียงกลองเสียงเพลง แม่งก็ไม่ต้องสนใจนะ แม่งข้างบ้านนะ แม่งเล่นกันจังนะ กลองเพลงเนี่ยนะ ตรงนี้ ฉันเห็นเป็นเรือใช่ไหมเห็นเป็นเรือไม่มีอะไรทำแล้วแป๊บนึงนะ กินน้ำแป๊บนึงนะ ไม่ไหว ไม่มีเสียงละ โอ้ย โอ้ยแฮะใครเอาน้ำโค้กมาไว้นี่วะ แดกแม่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดต่างๆนะฮะ ซึ่งบ้านผมเนี่ยอยู่นี่นะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกัน ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เราพาไปดูบ้านเรากันเถอะครับ แล้วก็มีเสียงแทรกซ้อนจากทางบ้านเล็กน้อยนะฮะ เซิร์ฟนี้เติม 90 ทูสำหรับเข้าเนาะ ก็ผมว่านะมันก็ไม่แพงนะสำหรับเซิร์ฟยังไงอะดีๆสังคมเขาดีจริงๆนะ แบบแอดเด็ดขาดกิจกรรมโอเค กิจกรรม staff เงี้ยเนาะ ขอบอกเลยนะ ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะ ทุกคนก็อะไรนะ เล่นน้ำระวังระวังระวังกันด้วยแหละนะ เป็นห่วงสุขภาพด้วยนะฮะ ระวังไม่สบายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเล่นน้ำนะฮะ นี่คือบ้านผมนะฮะ อันที่จริงผมจะมี home 2อยู่แหละ แต่คือ นั่นแหละนะ ไกลนะพาไม่พาไปหรอก เดี๋ยวเก็บข้าวกันข้าว ตอนแรกอ่ะ มีหนึ่งโพ โพนี่ปุ๊บ ตอนแรกอันนี้คือโพผมเนาะ อันนี้คือโพเพื่อนผม นี่ก็จะเก็บของไว้เยอะแยะนะ ไม่ปุ๊บนะฮะ อันนี้ก็คือพาทัวร์ย่อมๆนะ เดี๋ยวจะมี EP 2 EP 3 ตามมานะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะถึง 50 sub แล้วนะฮะ เย่ดีใจแป๊บหนึ่งนะฮะทำมาตั้งนานนะ ครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย บายจ้า